อาสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตรนะ วิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตร นะครับ อันนี้สูตรหนึ่ง นะครับอันนี้สูตรสอง เทียบชนกันสองสูตรนะครับ <coughs> นี่สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรสอง นะสองสูตรเทียบชนกัน นะงวดไหนไม่ชนกันอย่างเช่นงวดแรกเนี่ยผมย้อนให้ดูหกงวดอย่างเช่นงวดแรกเนี่ยมันตัวเลขมันไม่ชนกันก็จับชุดเดียวเลยสามเจ็ดเจ็ดสามไปกลับผมบอกเจ็ดสามนะครับ วิธีทำสองสูตรนี้ต่างกันนะครับงวดไหนไม่ชนจับชุดเดียวเลยนะครับ ถ้างวดไหนชนก็เน้นไปที่ตัวชนเลขชนนะครับ อ่ะ ก็ <coughs> ใครที่ชื่นชอบ ผมบอกไว้ก่อนฮะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกแล้วก็งวดที่จะถึงนี้ นะครับมันชนกันแค่ตัวเดียว นะครับ ชนกันแค่ตัวเดียว ที่วิ่งล่างนะครับชนกันแค่ตัวเดียวถ้าใครชอบก็ ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำนะมันจะชนกันตัวไหนล่างงวดนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆ นะครับทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนเด้อสมาชิกแล้วคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองเด้อ ถูกผิด ผมไม่รู้หรอกฮะก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ เอามาดูงวดแรกครับวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งเลขสามสูตรที่สองได้เลขเจ็ดนะครับไม่ชนจับชุดเดียวเลยสามเจ็ดเจ็ดสามพอดอกสามเจ็ดนะครับ สาม เจ็ดอ่ะ ชุดเดียวเลยไม่ชนนะสามเจ็ดล่างงวดแรก งวดที่สองฮะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขห้าสูตรที่สองได้เลขห้าอ่ามาชมกันที่เลขห้าถ้าไม่ออกเบิ้ลห้าห้าก็คือต้อง อ่า เน้นตัวเดียววิ่งห้านะครับพอดอกห้าเก้าอ่าก็ ห้ามาที่หลักสิบฮะทั้งสองสูตรเลย <coughs> ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะ งวดที่สามสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์ฮะสูตรที่สองก็ได้เลขศูนย์อ่ะชนกันอีกฮะที่เลขศูนย์พอดอกศูนย์ศูนย์อ่างวดเนี้ย ตัวเลขมันชนกันฮะแต่มันดันมาเบิ้ลศูนย์ศูนย์มันก็เลยมาทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับที่สิบหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ สามฮะ เอางวดต่อมาฮะงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขสองฮะ สูตรที่สองนี่ก็ได้เลขสองฮะชนกันที่เลขสองอีกฮะถ้าไม่เบิ้ลสองสองก็คือสองต้องมาที่ตำแหน่งเดียวนะพอดอกสามสอง ก็สอง ก็มาตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่ สี่นะครับ วิ่งล่างสองสูตรนะมาได้ทุกหลักนะครับถูกเป็นงวดที่ สี่นะทุกงวดที่สี่ งวดต่อมาฮะ <coughs> โทษทีฮะ <coughs> อ่ะก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่นอ่ะ ผมก็ต้องกราบขอ กราบ อ่า ขอบพระคุณ สมาชิก ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับที่ติดตามช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่เด้อที่ติดตามที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมา ไม่ว่าสูตรหวยจะเข้า สูตรหวยจะหลุดยังไงสมาชิกก็ยังติดตามอยู่ นะครับติดตามกันอยู่ด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะอ่ะงวดต่อมางวดที่ห้าสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้เลขสามฮะ สูตรที่สองก็ได้เลขสาม นะครับช่วงที่เลขสาม ดอกสามแปด <coughs> เลขสามฮะ มาที่หลักสิบล่างฮะ <coughs> ถูกเป็นงวดที่ ห้าผมย้อนให้ดูหกงวดฮะ นะครับย้อนให้ดูหกงวด นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูหกงวดอ่าเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่ <coughs> โทษทีฮะ <coughs> ย้อนให้ดูหกงวดเป็นสูตรใหม่ นะครับลงให้งวดแรกใครที่เพิ่งเข้ามานะบอกอ้าวแอดสูตรนี้ไม่เคยเห็น นะครับบอกสูตรนี้ไม่เคยเห็นนะครับงวดที่ผ่านมาผมยังไม่ได้ลงนะครับผมบอกอยู่นี้ว่าเป็นสูตรใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนนะ เป็นสูตรใหม่เด้อสมาชิกเด้อ สูตรใหม่ลงให้งวดแรก นะครับประจำช่องแอดทอน นะครับ นักคำนวณนะครับสูตรลงให้งวดแรกนะครับ งวด ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่หนึ่งฮะวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขหนึ่งฮะสูตรที่สองวิ่งล่างตัวเดียวได้เลขหกไม่ชนนะฮะจับชุดเดียวเลยงวดที่ผ่านมานะพอออกหกหนึ่งนะครับก็ นะครับ หกหนึ่งมาที่สิบ หน่วยล่างเลยนะครับมาครบมาลงให้งวดแรกเด้อเป็นสูตรใหม่ นะวิ่งล่างตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตร <coughs> งวดที่ผ่านมาสูตรเก่าหลุดกระจุยกระจายเลยนะ ก็เอาสูตรใหม่มานะคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันครับ สูตรอ่ะมาดูฮะสูตรที่หนึ่ง วิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่สองนะวิ่งล่างตัวเดียวใครชอบแคปเตรียมแคปสูตรไว้วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างสองครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วย สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่ครับ เอาบวกกันดูฮะหกหกลงท้ายเลขสอง สองหกลงท้ายเลขแปดแปดหกลงท้ายเลขสี่สี่ศูนย์ก็ได้สี่ สี่แปดลงท้ายเลขสองสองแปดลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าคงที่ลงท้ายเลขห้าฮะวิ่งล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่ง นะครับได้เลขห้า เอามาต่อกันกับสูตรที่สองในคลิปนี้นะครับวิ่งล่าง ตัวเดียว โอ้โทษทีอาสมาชิก มันหนาวมันคอยจ้องแต่จะไอจะเจ็บคอ นะครับอันนี้ก็ปวดฟันไอ้ลากฟันทะลุเหงือกออกมาแล้วก็มาทิ่มกับลิ้นผมนี่ เวลาพูดนี่มันก็เจ็บๆหน่อย ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ เอามาดูสูตรที่สองฮะวิธีทำ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง นะครับ บวกหลักร้อยบนเอ้ยบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรที่สองวิ่งล่างตัวเดียว เอาบวกกันดูฮะหกบวกหกลงท้ายเลขสอง สองบวกหกลงท้ายเลขแปดแปดบวกห้าลงท้ายเลขสาม สามบวกศูนย์ก็ได้สาม สามบวกแปดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ นะครับหนึ่งบวกสี่ ลงท้ายเลขห้า สูตรที่สองก็ได้เลขห้า อ่ะทั้งสองสูตรชนกันที่เลขห้าเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้งวดนี้ล่างจะมีเลขห้าหรือเปล่านะครับก็พิจารณาเอาแล้วกันใครชอบห้า ค่อยนำไป ใช้ นะครับใครไม่ชอบมองผ่านเด้ออย่าไปฝืนใจตัวเองสูตรนี้ยิ่งเป็นสูตรใหม่ด้วย นะครับลงให้เป็นงวดแรกรัฐบาลไทยล่าง นะครับถ้าชอบก็จัดเลขห้าถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะสูตรคำนวณขึ้นมาใหม่ ลงให้งวดแรกงวดประจำวันที่ สิบหกทับสิบสองทับหกเจ็ด นะครับ อ่ะใครชอบห้า จะจัดไปไว้ที่หลักไหนก็แล้วแต่นะครับห้านี้ มันติดดับ อ่า มันติดดับด้วยนะครับแต่ตัวเด่นผมมันก็มีสูตรเด่นอย่างเช่นสองสูตรนี้ก็เด่นนะฮะ อ่ะชอบดับชอบเด่นจัดไปฮะห้าตัวเดียวล่างชนสองสูตรขอบคุณครับ